ครับเดี๋ยวจะเจอยามเช้าๆด้วยครับมื้อนี้ ฝนตก ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับจนเท่าเดี๋ยวนี้แหละ ตอนนี้ก็ซ่าๆแล้วครับ มาเจอพี่น้องตั้งแต่หัว ฝ่าสางเลยครับมื้อนี้มาผู้เดียวเด้อครับ เดี๋ยวก็ลุ้นนำกันครับว่าสิหมานบ่มาคนเดียว ช่วงนี้ก็จะเป็นเห็ดไข่เด้อครับออก เห็ดแนวอื่นก็มีอยู่ครับแต่ว่าส่วนผมก็สิหาเก็บเอาแต่เห็ดไข่นะ เดี๋ยวก็ลุ้นนำกันเรื่อยๆเด้อครับผมมาสิหมานบ่ พี่น้องเก็บเอาจีเห็ดไข่กันครับ ไข่ เดี๋ยวประเดิมประเดิมพี่น้องประเดิม ตัวนี้ ตัวบ่แม่น เป็นป่ายูคามีเห็ดไข่ออกด้วยพี่น้อง อู้นี่ดอกหนึ่ง เขียวหลุ่มเลยพี่น้อง งามเลย อือขาใหญ่ครับ โอ้ผมบ่ได้เจาะเอากลางมันดูพี่น้องดูขาเห็ดดู ทมไว้ ขาใหญ่ครับ นี่ดอกนึงเกลือมันผมเหยียบเอา เก็บจุ่มหน่อยๆอยู่นี่เองมันพี่น้อง เราบ่เป็นบ่เกือบเหยียบบ่เป็นเกือบเหยียบเลยครับนี่ดีนี่ <laughs> ดอกยังไงเลยโอ้ยผมเหยียบก็เกือบล้มพี่น้องนี่ ครับ งามเลยครับ ฝนก็ยังสิตกแหล่บ่ตกแหล่เด้อครับช่วงตอนนี้เป็นลิ่นๆพี่น้อง ฝนตกแต่ว่าบ่มีน้ำเลยครับในนา แห้งแล้งครับ ปีนี้อยู่บ้านผมนี่ฝนตกดีอยู่ครับแต่ว่าน้ำบ่มี ค่อนข้างแล้งจักหน่อย เดี๋ยวมารอเบิ่งเห็ดไข่แถวๆหัวหน้าครับ อย่างไงเลยพี่น้อง แสดงว่าบ่ค่อยมีคนมาเลยครับ งามเลยครับ ขี่รถมาพี่น้อง ออกกลางทางเลยครับเห็ดไข่ <laughs> แสดงว่าบ่มีคนมา มาอยู่เขาสิแนมบ่เห็นครับ ตึกจูมทั้งบานสองดอก กลางทางเลยเลยครับ ดอกนี้พี่น้อง เสื่องครับบังต้นไม้อยู่ เก็บคนเดียวสิยากๆจักหน่อยนะพี่น้อง โอ้ อากาศครึมๆเด้อครับบัดนี้ ฝนก็ แนมเบิ่งข้างหลัง เป็นขาวๆมาครับสงสัยจะลิ่นเลยครับ ฝนลิ่นตลอด เห็ดไข่พี่น้องงามๆเลย เขียวปึ๊ดเลยเห็ดนี่ยัง สีเหลือง เห็ดปวก ปวกตาบเลย เห็ดปวกตาบพี่น้องขาใหญ่ๆเลยครับ นี่ น่าเลยพี่น้อง สิบเก็บเอาดอกครับดอกงามโพด เห็ดขี้เถ้าแล้วพี่น้อง เอาแต่ดอกจูมนะครับดอกบานผมบ่เอา ดอกบานเวลาไปล้างแล้วมันมันแตกครับ เอาแต่ดอกจูมครับ เห็ดทานพี่น้องโอ้เห็ดลังเล นึกว่าแต่เห็ดทานเห็ดนาเห็ดนาเลครับนาเลหรือนานวันเนี่ยผมก็บ่ค่อย สันทัดเรื่องเห็ดปานใด แต่สาวกิมเข้ามานำก็จะรู้ดี ผมว่าตั้งใจจะมาเก็บเอาแต่เห็ดไข่ เห็นหมดนี้ก็เก็บเอาก่อนแล้วครับ เป็นเห็ดทานนะพี่น้อง ตัดสั่นหัวพี่น้องอีกขาอยู่ในพี่ จีน้อยๆหลายๆเลยครับพวกนี้ โพดนี่หลายแห่งเลยพี่น้องแต่มันน้อยๆครับเอาบ่ได้ ละโงกครับ มีละโงกลงเรืออยู่ เขาติดหากใหม่ขึ้นบ่ได้พี่น้อง หากฝอยๆครับ น่าเลยพี่น้องอู้ดอกงามเลยครับดอก งามเอง ตัวนี้กำลังดันดินขึ้นเด้อครับ เห็ดเข้าที่เห็ดไข่ที่เขาสิใหญ่นี่เขาสิใหญ่มาจากใต้ดินเลยครับแบบนี้แหละ ที่พวกที่เห็นหมู่น้อยๆน้ำดินนั้นที่โผล่ขึ้นมาแล้วพวกนั้นสิบ่ใหญ่ปานใดครับ สิอยู่ส่ำนั้นแหละ พวกนี้สิใหญ่ครับนี่ นี่ครับกำลังขึ้นเด้อพี่น้อง น้อยๆก็มีเด้อนี่ เก็บเห็ดหน้าฝนฝนตกที่เมือกๆจักหน่อยครับ ติดใต้ดิน รอบบ่ายนี้ เห็ดนาเห็ดเห็ดน่าจะดันดินขึ้นหลายครับเห็ดไข่ พวกจูมกำลัง พอดีพองามครับ พวกนี้ก็ดอกน้อยๆหลายๆเด้อพี่น้อง จีน้อยๆครับจีพวกนี้จักจีใหญ่บ่ใหญ่บ่รู้ครับ นี่ครับมันมีหลาย แล้วขาวเต็มอยู่นี่แต่จีเห็ดไข่ครับ ใบไม้ปกอยู่พี่น้อง บ่มีคนเห็นบ่ ถ้าเห็นคือสิบ่ยังนะครับ <laughs> เว้าได้เนาะ ดอกงามๆเลย พี่น้องงามๆเลย เห็ดไข่ครับดอกบัวใหญ่ปานใด พี่น้อง เขียวปึ๊ดเลย ดอกบัวใหญ่ปานใดนะ ไข่นี่เขาสิออกบ่อนเคยออกครับบ่อนใดบ่เคยออกเขาก็บ่ออกเด้อพี่น้อง ผมแม่นเป็นอู้นี่ดอกนี่ ออก นี่จูมตรงไหนกันเนาะ จูมกันนะ จูมน้อยๆ เป็นเห็ดเห็ดไข่ดินเพียกเลยพี่น้อง ตัวนี้เป็นขางโพนเลยครับ ที่บายนี่ก็บานแล้วครับ ฝน ลงเม็ดอีกแล้วพี่น้อง ปกติหายจังน้อยกับเข้าบ้านแล้วครับ กับบ่น้อยโดนโดนเติบไปเลยพี่น้องล่องที่ยังมันเจอเห็ดอยู่เรื่อยๆครับ ฝนตกดีกว่าแดดออกครับแดดออกนี่มันร้อน ผมชอบบรรยากาศแบบนี้แหละครับหาเห็ด เห็ดไข่ดอกบานๆก็สิบ่ค่อยเหลือเด้อพี่น้องสิเหลือแต่แบบจุ๊บๆครับจุ๊บๆจี้ๆหน่อยๆครับ ที่เขาบ่เห็นนะ ดอกบานนี่เขาสิแนมง่ายเขาเก็บไปเบิดแล้ว ฝนก็ตกบ่หยุดเลยครับเห็นขี้เถ้าดอกนี้บานนะดอกบานบ่เอาเด้อครับมันมันล้างยาก ดอกนี้งามๆเลย ใหญ่ครับ นี่ แซ่บเด้อครับเห็ดขี้เถ้า จีเห็ดไข่หลายพี่น้อง แสดงว่าบ่มีคนมาเลยครับ ถ้ามีคนมานี่มันสิบ่เหลือ ตะกี้เห็ดไข่ มีดอกบานพร้อม พี่น้องแสดงว่าบ่มีคนมาครับถ้ามาถ้ามีคนมานี่สิบ่เหลือครับนี่ โอ้ฝนคือยัง หนักหนาขึ้นเรื่อยๆเนาะพี่น้อง แต่บ่ถอยนะครับไหนๆก็ได้มาแล้ว อืมเห็ดไข่กัน ฝนก็บ่หยุดง่ายเด้อพี่น้อง ยังลิ้นปกแป๊กแป๊กอยู่ ไข่ ฝนกระตกบ่หยุดเด้อพี่น้อง เห็ดไข่ครับ งามเลย โอ้จูใหญ่ครับเนาะ ฝนก็ตกบ่หยุดเด้อพี่น้อง เดี๋ยวจะเข้าบ้านก่อนครับ <laughs> ตกได้ โดนเติบเลยฝนลิ้นครับ ฝนมาตกลิ้นๆครับผมเลยแวะมาเบิ่งเห็ดไข่บ่งผมเก็บมื้อเช้าครับ ก็ได้จุ่มหนึ่งอยู่จุ่มที่ผมเก็บเมื่อตะกี้เนี่ยครับพี่น้อง เดี๋ยวเข้าบ้านก็นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันไหมครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ขี่มอไซค์เขามา